สวัสดีท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ ทุกท่านนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ที่อยู่ต่างแดนทั่วทุกมุมโลกด้วยนะครับ ผมอาจารย์ไก่ นาลันทาอดีตกรรมการสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์พบกันวันที่ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตรงกับวันศุกร์ ขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนอ้ายปีมะเส็งนะครับ วันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์ดวงชะตาของอดีตคนเคยรักระหว่างนางเอกหน้าหวานกับนักร้องเสียงคุณภาพ วันนี้จะเป็นดวงชะตาของคุณทิสาวริธิสาลิ้มธรรมมหิศร กับคุณกันนภัทรอินใจเอื้อ ก่อนอื่นเรามาดูไทม์ไลน์ ของทั้งสองคนกันสักนิดหนึ่งนะครับ <coughs> อดีตการที่ผ่านมากันนภัทรอินใจเอื้อกับทิสาวริธิสาลิ้มธรรมมหิศรเคยคบหาดูใจกัน แต่ก็ต้องมีอันต้องเลิกลากันไปเพราะการไม่เปิดเผยสถานะที่ชัดเจนเนื่องจากกันนภัทรกังวลเรื่องของแฟนคลับในช่วงนั้น ด้วยประสบการณ์ในวงการที่ยังมีไม่มากจึงตัดสินใจคบกันแบบไม่เปิดเผยเป็นเวลานานกว่า เจ็ด ปี จนทั้งคู่ต้องเดินเส้นทางของตัวเอง จากนั้นกันนภัทรอินใจเอื้อก็มีโอกาสได้คบหาดูใจกับมารีเบอร์เนอร์จนเกือบจะได้ลั่นระฆังวิวาห์แต่แล้วก็มีเหตุให้ต้องล้มเลิกกลางคันและเลิกลากันไป วันเวลาผันผ่านจนในที่สุดทั้งคู่ได้กลับมาเจอกันในรายการหนึ่งทำให้เกิดความครุกรุ่นของถ่านไฟเก่า ทิสาวริธิสาไปเซอร์ไพรส์กันนภัทรในรายการร้องข้ามกำแพงยังมีเซอร์ไพรส์วันเกิดที่ผ่านมาด้วยการยกเค้กมามอบให้ทำให้สตูดิโอเต็มไปด้วยมดที่มาตอมความหวาน แถมสาวทิสาก็ออกมาขอบคุณแฟนๆที่ยังเอ็นดูและ support เรื่องคู่อยู่เสมอโดยกล่าวว่าช่วงนี้ก็ได้เจอกันบ้างตามหน้างานแต่ไม่ได้ถึงกับตัวติดกันหรือแชทคุยกันตลอดเวลา พร้อมกล่าวว่าโอกาส return ทิสาบอกว่าตอบแทนไม่ได้จริงๆสถานะตอนนี้คือ comfort zone ปล่อยให้เป็นเรื่องธรรมชาติ ขออภัยอะ เดี๋ยวเรามาดูจากดวงชะตากัน คุณทิสาวริธิสาเกิดวันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองห้าสามสี่ ตรงกับวันพฤหัสแรม สิบสอง ค่ำเดือน ห้า ปีมะแม่อายุปัจจุบันคือ สามสิบสี่ ปี เจ็ด เดือนกับ ยี่สิบห้า วันย่าง สามสิบห้า กันนภัทรอินใจเอื้อเกิดวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองห้าสามสาม ตรงกับวันอังคารขึ้น ห้า ค่ำเดือน สิบสอง ปีมะเมียอายุปัจจุบันคือ สามสิบห้า ปี หนึ่ง เดือนกับ สิบสาม วันย่าง สามสิบหก เรามาสมพงษ์คู่กันนะครับ ทิสาเกิดวันพฤหัสกันนภัทรเกิดวันอังคารในทางโหราศาสตร์ถือว่าเป็นคู่สมพลคู่สมพลแปลว่ารวมกันเพื่อนำไปสู่ความสำเร็จความเด่นดังเดือนเกิดทิสามีดาวพฤหัสกุมกันนภัทรมีดาวพฤหัสกุมเช่นเดียวกันเป็นดาวเดียวกันเป็นดาวเป็นดาวของความเที่ยงธรรมนะครับ ความมั่นคงครอบครัวพันธุทิสามีทั้งข้อดีข้อเสียข้อดีคือพันธุเป็นสีในทางทักษะข้อเสียพันธุไปกระทบมรณะหมายถึงความเสียหายกันนภัทรจุดนี้ค่อนข้างดีด้วยพันธุไปกระทบสุภะและเป็นมนตรีในทางทักษาความมั่นคงคู่ลาภะทิสาจุดนี้มีทั้งข้อดีข้อเสียข้อดีคือลาภะนั้นเป็นดาวพุธเป็นดาวสุภเคราะห์ข้อเสียลาภะไปกระทบมัชฌิมาหมายถึงความผันผวนกันนภัทรจุดนี้มีทั้งข้อดีข้อเสียเช่นกันข้อดีคือลาภะไปกระทบมหาอุปถัมภ์ข้อเสียลาภะนั้นไปกระทบอริแปลว่าอุปสรรคการเป็นคู่ครองทิสาจุดนี้มีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับข้อดีคือปัตตนิเป็นมนตรีในทางทักษะคู่นั้นส่งเสริมดวงชะตาข้อเสียปัตตนิไปกระทบมัชฌิมาคบกันอยู่ดีๆก็เลิกกันแบบงงๆนะครับมีความผันผันผวนแฝงอยู่ด้วย กันนภัทรจุดนี้มีทั้งข้อดีข้อเสียเช่นกันนะครับข้อดีคือปัตตนิกระทบสิทธิโชคและทานังในอังควิชาคู่นั้นจะเป็นคนมีทรัพย์เกื้อหนุนดวงชะตาข้อเสียปัตตนิกระทบหินะคู่โฉลกจะต้องได้คนมีตำหนิปัตตนิไปกระทบภัยยะหมายถึงมีเรื่องของความคลุมเครือในการครองคู่ในช่วงอายุจรของกันนภัทรช่วงอายุสามสิบห้าย่างสามสิบหกคือราวตุลาหกแปดจนถึงตุลาคมหกเก้า ภรรยาเป็นสีในทางทักษาจะมีเพศตรงข้ามเข้ามาในชีวิตในดวงชะตาของทิสาช่วงอายุสามสิบสี่ย่างสามสิบห้าคือราวเมษาหกแปดถึงเมษาหกเก้าปัตตานีไปกระทบอายุในทางทักษาอาจมีใครบางคนเข้ามาในชีวิตในดวงชะตาของคุณทิสาช่วงก่อนวันเกิดที่ผ่านมาภรรยาเป็นสีในทางทักษามีเพศตรงข้ามเข้ามาในชีวิตเช่นเดียวกันมองในภาพรวมแล้วพอจะสรุปได้ว่า คู่วันเกิดและคู่เดือนเกิดนั้นต้องถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับส่งเสริมดวงชะตาซึ่งกันและกันความมั่นคงคู่และความมั่นคงครอบครัวคุณกันนภัทรดูจะมีภาษีมากกว่านิดนึงแต่ก็พอไปวัดกันว่าพอไปกันได้นะครับความเป็นคู่ครองคุณทิสา นั้นจะได้คู่ส่งเสริมดวงชะตาแต่ก็มีความผันผวนแฝงอยู่ส่วนคุณกันนภัทรจะได้คู่มีตำหนิมีความไม่สมบูรณ์แฝงอยู่แต่คู่นั้นจะส่งเสริมดวงชะตาเช่นกันมองภาพรวมแล้วพอจะสรุปได้ว่าในดวงชะตาของทั้งสองคนนั้นมีความลงตัวในหลายๆเรื่องนะครับติดตรงที่คุณกันนภัทรจะต้องได้คนที่มีตำหนิเป็นคู่ คุณทิสามีความผันผวนในเรื่องของคู่ครองคู่นี้ต้องขอบอกท่านผู้ชมว่าเป็นอีกคู่หนึ่งที่วิเคราะห์ออกมาแล้วค่อนข้างยากนะครับถ้าให้เรื่องถ้าในเรื่องของการเป็นคู่จิ้นอันนี้ต้องถือว่าดีมากนะครับแต่พอเป็นคู่จริงอันนี้ต้องบอกว่าไม่แน่ใจในช่วงอายุจรของทั้งสองคนก็ถือว่ามีเกณฑ์ที่จะมีเพศตรงข้ามเข้ามาในชีวิตร่วมอยู่ด้วยแต่อยากจะกระซิบคุณกันนภัทรว่าถ้าได้คุณทิสาเป็นคู่ชีวิตจะถือว่าเป็นความโชคดีมากๆด้วยคุณทิสานั้นวันเกิดและเดือนเกิดเป็นดาวพฤหัส เป็นคนที่ซื่อสัตย์และเป็นรักที่บริสุทธิ์อันนี้อาจารย์ไก่เชียร์แรงกันเลยทีเดียว ผมอาจารย์ไก่นาลันทานะครับยินดีให้คำปรึกษากับทุกท่านไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวการงานการเงินความรักธุรกิจการลงทุนบุตรหลาน การสอบไล่การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการโยกย้ายสุขภาพโรคภัยหรือทุกราวที่เป็นปัญหาของท่านด้วยประสบการณ์ที่อยู่ในวงการโหรมามากกว่า ยี่สิบ ปีเรียนรู้มาเกือบทุกศาสตร์แล้วก็ตรวจดวงชะตาของบุคคลในทุกวัน ก็จะทำให้มีความผิดพลาดได้น้อยข้อมูลที่ผมใช้ในการตรวจดวงชะตาจะใช้อยู่ห้าอย่างหนึ่งคือวันเดือนปีเกิดเวลาเกิด สองถ่ายลายฝ่ามือทั้งสองข้างสามก็คือลายเซ็นไม่มีลายเซ็นเขียนชื่อนามสกุลได้ลายมือพุทธทาสของลายมือสี่คือรูปใบหน้าเพื่อดูโงเ่เฮง และห้าคือโทรศัพท์ที่ท่านใช้ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญเงินทองอย่าได้ขาดมือกดไลค์ก็ขอให้ได้เงินแสนกดติดตามก็ขอให้ได้เงินล้านกดกระดิ่งก็ขอมีแฟนน่ารักและอยู่ในโอวาทขอบคุณทุกคอมเมนต์ถ้าอยากวิเคราะห์ดวงชะตาของท่านใดก็ฝากไว้ที่ใต้คลิป ติดต่อกันที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า เก้า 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 หก เบอร์นี้เป็นทั้งเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ เวลาก็ประมาณสัก เก้านาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ของทุกวันค่าบูชาครูก็ หนึ่งพัน บาทต่อดวงชะตาจดไม่ทันดูคำอธิบายใต้คลิปนะครับ หากท่านผู้ชมสนใจดาราท่านใดที่ท่านชื่นชอบให้พิมพ์คำว่าวิเคราะห์ดวงแล้วตามด้วยดาราที่ท่านชื่นชอบหรือพิมพ์คำว่าห้องโหรนาลันทาซึ่งผมทำเป็นรายการไว้มากกว่า สี่ร้อย คู่เลือกคู่ที่ท่านชอบตามอัธยาศัยขอบคุณอีกครั้งสำหรับการรับชมในวันที่ท่านมีปัญหาและตัดสินใจอะไรบางอย่างไม่ได้โทรมาคุยกันพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับมีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ